ทุกคนวันนี้เราก็จะมารีวิวสกุชชี่นะคะ เป็นสกุชชี่ปังแผ่นเนาะเป็น Beach Royal Soft นะคะ
มีค่ะ
British หรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะ นี่นะคะ เป็นปังแผ่นเป็นอาริมาโตเกียวสกุชชี่เนาะซื้อจากร้านนี่เลยค่ะว้าวโพนี่ เดี๋ยวนะ ว้าวโพนี่2นะเนี่ยเขาเขียนว่าว้าวโพนี่ by พี่แนนนะคะซื้อจากร้านว้าวโพนี่2หรือว่าร้านพี่แนนนั่นเองเนาะ ก็อันนี้นะคะจะเป็นปังแผ่นเนาะอันนี้ก็จะมีแบบความแตกต่างจากปังแผ่นอโอยาม่านะคะ อันนี้จะเป็นสีแรกเนาะเป็นสีเหลือง อันนี้จะเป็นสีม่วงนะคะ แล้วก็สีต่อไปนะคะ ก็มันก็กล่องมันก็เหมือนกันหรอเนาะ คือมี อันทุกอันเลยนะกล่อง เป็นอันนี้เป็นสีชมพูนะคะ อันนี้เป็นสีเขียว
เป็นสีเขียว
แล้วก็
อันนี้เป็นสีน้ำตาล
อันนี้เป็นสีขาวค่ะ เป็นขาวนะคะ
นะคะ
ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มดูจากสีแรกกันเลยค่ะ เราก็จะเริ่มสีแรกนะ เราก็จะเริ่มจากสีขาวนะคะ เพราะว่าสีขาวนี้เราชอบมากเลยนะ เราจะมาดูรายละเอียดเขาแบบใกล้ๆชัดๆ แล้วก็ ชัดมากเลยนะจะบอกให้
โอ้โห
ก่อนที่เราจะมาดูขนมปังนะคะ เรามาดูตัวแพ็กเกจของเขากันเลยดีกว่า แพ็กเกจของเขานะก็จะแบบกริบเก๋น่ารักมากเลยนะ เอาเอมาโตเกียวสกุชชี่
นะคะ
British Royal Soft นะคะ ก็คำรายละเอียดต่างๆเนาะเป็นของ Squishy Japan นะคะ เป็นของ iBloom นี่ รายละเอียดเขาก็มีประมาณนี้เลยเนาะเนี่ยเป็น Make in China Squishy Japan X iBloom ก็ติดต่อท่านทางอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็แบบก็ซื้อได้ที่ร้าน IG ร้านว้าวโพนี่2นะคะ
สามารถ
หรือว่าร้านว้าวโพนี่ก็มีขายเนาะ อาจจะมีร้านอื่นๆอีกนะคะอันนี้จะเป็น
ตัวนี้คือ กลิ่นนมนะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นตัวสกุชชี่ขนมปังนะคะ อันนี้เป็นกลิ่นนม ความเหมือนเขาก็แบบ
เหมือนจริงนะคะ
มันก็จะเหมือนมันจะแบบมีรายละเอียดเยอะแยะเนาะแบบ
แบบ
เนี่ยค่ะ มีรายละเอียดแบบนี้ เยอะแยะเต็มไปหมดเลยเนาะ
มันเหมือนจริงมากๆเลยนะคะ
ก็ด้านข้างนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูรายละเอียดแบบมันเหมือนขนมปังจริงเลยนะ มันหนามากเลยนะ
น่ากินอ่ะ
ประมาณนั้นเนี่ย น่ารักมากเลยนะ slow ด้วยนะคะที่สำคัญนี่ slow มาก slow มากเลย เดี๋ยวเรามาขยับ มาหยิบกัน เนาะ slower สีขาวนะสำหรับสีแรกนะคะ นุ่ม slow หอมด้วย กลิ่นนมเนาะ หอมนะคะนี่กลิ่นนมหอมนะ คือกลิ่นเขาก็มีความเหมือนนะคือของจริงมันจะแบบ สีมันจะแบบมันไม่ค่อยเหมือนในกล้องอะ แตกต่างกันนิดนึงอะนะคะก็มีปอเชนด้วยนะ ก็เดี๋ยวเราขออนุญาตเก็บสีแรกเดี๋ยวไปดูสีที่2กันสีต่อไปนะคะจะเป็นสีที่2ก็คือสีเหลืองนั่นเองเดี๋ยวเรามาแกะออกกันเลยดีกว่าเนาะ สีเหลืองนะคะแพ็กเกจตัวแพ็กเกจเขาก็แบบมีความเหมือนกันเลยนะมันกิบเก๋ไปแบบเหมือนกันเลยก็เดี๋ยวเราไปเริ่มดูจากตัวสกุชชี่กันเลยตัวสกุชชี่นะคะรายละเอียดเขาก็จะแบบ คือสีของจริงมันแตกต่างจากในกล้องนะ ตัวรายละเอียดมันก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะ นี่มันก็เหมือนแบบอันสีขาวๆมันเหมือนอันสีขาวเลยนะ นี่เลยนะคะรายละเอียดหนาเท่ากันด้วยดูความ slow เลย นุ่ม slow มากๆเลยนะคะนี่ slow มาก คือมันแบบออกมาเป็นแบบ ต่อจากปังแผ่นโอยาม่าเนาะ รุ่นไหน นี่นะคะปังแผ่น มันก็นุ่ม slow มากอันนี้กลิ่นอะไรอ่ะ อันนี้เราไม่รู้กลิ่นอะไรนะไม่น่าจะกลิ่นเนยนะ
ไหน
ไม่รู้เหมือนกันอะ
กลิ่นส้ม
อันนี้เราไม่รู้นะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนรู้ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะว่าสีเหลืองมันคือกลิ่นอะไรนะคะ เดี๋ยวเราขออนุญาตเก็บก่อน
เก็บ
ต่อไปนะคะเป็นสีม่วงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าจะเป็นยังไงอันนี้ตัวแพ็กเกจนะคะก็จะเหมือนกันเลย เหมือนกับสีสองสีที่แล้วเลยนะนี่เลยนะคะอันนี้จะเป็นตัวสกุชชี่เนาะ ตัวสกุชชี่ก็จะเป็นสีม่วงนะคะ อันนี้เป็นกลิ่นองุ่นเนาะ นี่นะคะปอเชนก็จะเป็นสีม่วงเนาะ นี่เลยนะคะรายละเอียดเขาก็แบบดีมากเลยนะ นี่นะคะก็จะเป็นด้านข้างเดี๋ยวเรามาบีบกันเลยดูความ slow นะคะ นี่นะคะ นุ่ม slow เนาะ นี่นะคะ slower มากๆอ่ะ เราชอบนะอันนี้ มันมีความนุ่ม slow แบบ เวอร์แล้วดูสีต่อไป สีต่อไปนะคะจะเป็นสีชมพูแพ็กเกจเขาก็จะมีความเหมือนกันเลยนะกับ3สีที่แล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าสีชมพูจะเป็นยังไงนี่นะคะจะเป็นสีชมพูเนาะรายละเอียดเขาก็เหมือนกันเลยเนาะเหมือน3อันที่แล้วนะคะนี่ อันนี้เป็นอันที่4แล้วเนาะ นี่เลยปอเชนเขาก็มีความเป็นสีชมพูเนาะอันนี้เป็นกลิ่น ชัดเจนเลยนะคะอันนี้เป็นกลิ่นสตรอเบอรี่ค่ะแล้วมาบีบเลย โอ้โหนุ่ม slow มากเลยค่ะสีนี้นุ่มมากเลยนะ นุ่มทุกสีแหละ นี่นะคะนุ่ม slow มันฟินมากเพื่อนๆ อันนี้แนะนำเลยนะ อันนี้แนะนำเลยนะคะ คือแนะนำทุกสีเลยนะ นี่นะคะก็เราก็ แนะนำทุกสีนะ มันน่ารักมาก เดี๋ยวเราจะบอกท้ายคลิปนะคะ ว่าเราชอบสีไหนมากที่สุดเพราะอะไร นี่นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูสีเขียวกันบ้างเลย แพ็กเกจมันก็มีความเหมือนกับสีอันที่แล้วเนาะ มันก็เหมือนกันเลย อันนี้นะคะจะเป็นสีเขียว อันนี้นะก็รายละเอียดเขาก็มีมันก็เหมือนกันเลยเนาะกับสีอันที่แล้วนะคะ รายละเอียดเขา แล้วก็อันนี้ปอเชนะคะจะเป็นสีเขียวค่ะ นี่เลย อันนี้เป็นกลิ่น แคนตาลูปนะคะ นุ่ม slow นุ่ม slow นะคะ กลิ่นนี้ มีความ slow มาก นี่เนาะ นี่ ก็จบไปแล้วกันนะคะกับการรีวิวทั้ง 5 อันเนาะ ชิ้นแรกนะคะจะเป็นสีเหลืองนะ เดี๋ยวเรามาดูเลยว่าในทั้ง 5 อันเนี่ยมีสีอะไรบ้าง ชิ้นแรกก็เป็นสีเหลืองนะ โอเค อันนี้เราก็ไม่แน่ใจว่ากลิ่นอะไรเนี่ยนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยเนาะ ต่อไปสีที่ต่อไปนะคะ ต่อไปจะเป็นสีม่วงนะคะนี่ สีม่วงอันนี้ก็เป็นกลิ่นองุ่นเนาะ เดี๋ยวเราไปดูสีต่อไปกันเลย สีต่อไปนะคะจะเป็นสีชมพู อันนี้เป็นกลิ่นสตรอเบอรี่เนาะ เราไปดูสีต่อไปกัน ต่อไปนะคะอันนี้จะเป็นสีเขียวนะ เป็นกลิ่นเมลอนนะคะนี่ก็หอมมากๆเลยเนาะ เดี๋ยวเราไปดูสีต่อไปกันเลย สีต่อไปนะคะ เป็นสีขาว เป็นสีสุดท้าย อันนี้คือเป็นสีที่เราชอบมากที่สุดเลยเนาะ เป็นสีขาวตัวนี้เลยนะคะ เพราะเราชอบกลิ่นมันแล้วก็ชอบไอเนี่ยคือแบบมันเหมือนอะมันเหมือนที่สุดอะเราก็ไม่รู้นะ แต่เป็นความแบบความชอบส่วนตัวเนาะ เราก็ชอบสีขาวสีนี้มากที่สุดเลยนะ เป็นอันนี้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย